วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวกันกับเพื่อนๆนะคะ รวมกันแล้วกับ สี่สิบ ชีวิตค่ะทุกคน อันนี้กับพี่พี่ ความวุ่นวายบังเกิดแน่นอน เดี๋ยวจะ รายงานบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะเด็กๆไปยืนไปเปรมเขานับตั๋ว
แบบนี้
เปรมยังอยู่กับพี่ปางนะพี่ปางดูน้องด้วย
อ่ะต่อแถวไว้ลูกเด็กๆอยู่แถวนี้
อ่ะมาเลย
เป็นตามพี่ปางให้พี่ปางนำไปก่อน โอเค
ลูกเรานี่แหละ
ลูกผมหรือเปล่า
เสียงดังอะไรเสียงดังอะไร
หนักนะ
ไปไปนั่งทีหนึ่งครับ ไปนั่งโบกมือให้แม่หน่อยครับ ไปแล้ว <laughs> อะไรไม่รู้ แต่ก็สวยดี <laughs> สวยนะจริง
ตรงนี้นะครับจะเป็นบทความเกี่ยวกับดอกไม้นะครับ
อ่า
อ่านจากบทความนี้ทั้งหมดนะครับ เดินวนทางขวาไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องอ่านวนไป ยังไงอะ <laughs> อ๋อ เราต้องเข้าไปถ่ายตรงนี้ ปางปางปีนขึ้นไปนอนบนนี้ ปีนขึ้นไปนอนบนนี้ ปางขึ้นไปนอนบนนี้ นอนไปเลยนอนนอน เอาหัวมาทางนี้ เอาหัวนอนเอาหัวมาทางนี้ เอาเท้าไปทางนู้น เออเอาเอาเกาะเกาะอันนี้เกาะอันนี้ สองมือเกาะสองมือเกาะสองมือ เหมือนจะตกอ่ะ ลงไปอีก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ดีดขาด้วย ทำขากระดกกระดิกด้วย
เต็มหนึ่งสองสาม
เปรมนอนลงยังไม่เสร็จเหรอ เสร็จยัง ปีมไอ้เปรมไอ้ปางอะไรวะแปลกปางนั่งลง ปางนอนปางนอน เออ
เออ
เปรมเปรมนอน เปรมนอนเปรม
นอนลงนอนลง อ่าเฉลยซะแล้ว
อ่ะ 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 อันเนี้ยเคยไปแล้วเซี่ยงไฮ้ ตรงเนี้ย อะไรอ่ะ อันนี้ก็จีน อะไรอ่ะ เฮ้ยสองคนนั้นจะไม่กลัวเลยว่ะ ทำไมมันไม่ปิดอ่ะ ทำไมมันไม่ปิด
ทำไมอ่ะ อยากฉันเอง อย่างสิแล้วเว้ย
โอ้ สวยจังเลย โอ้ อยู่นิ่งๆก่อนยืนก่อนยืนก่อน โอ้ยตรงนี้สวยอ่ะสีชมพูเนี่ยน่ารักอ่ะ อ่า สวยอ่ะเพ ทางนู้น
อ๋อ มันรูปนี้สวยเนาะ
สวยถ่ายรูปสวยเลยอ่ะ อ๋อสวยอ่ะ ถ่ายหน่อยดิ สวยอ่ะ หารูปไม่เจอนะ
อันนี้สวยปะ
สวยอันนี้เด็กๆต้องชอบ
ไปกับหมอน
พิมพ์ไปไหนแล้ววะ โอ้โห
อย่างแรก
เฮ้ยเดี๋ยวเงินล้มทับ โอ้โห เราจะรวยไปแล้วนะเปรม
ใหญ่
<laughs>
หนูยกไหว
เออเดี๋ยวมันล้มทับเรา ออกมาก่อน น่ารักมาก โอเค
เข้ามากับแม่โอเคมองก็ถอยออกไปอ่าโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ เจ๋งอ่ะ เวียนหัวนะเนี่ย ปัง
ปางไปอยู่ใกล้ๆแม่นิดนึงครับโอเค ยิงเลยปางยิงเลยยิงรัวๆเลย เปรมเปรมยิงโดนอะไรบ้างไหม โดนเหรอสไตล์คู่เลย อุ้ย อู้
นั่นคือยิ้มแล้ว
ยิ้มหน่อย เออ
นี่นี่นี่เออระวังเรื่องเขานะ
มาตรงกลางเลยปิม ปางไปยืนตรงกลาง เออเออ
ความโกลาหลเกิดค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็จะเข้าไปดูหนังกันนะคะ แล้วก็เป็นแบบดูแล้วก็แบบ ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะให้เข้าไปได้แค่เด็กแปดคนกับผู้ใหญ่หกคน เพราะว่าต้องมีเด็กกับผู้ใหญ่เข้าไปด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังแบ่งกลุ่มเพราะคนเยอะมาก วุ่นวายยิ่งกว่า เลี้ยงน้องเหรอลูก เลี้ยงน้อง เล่นเสร็จแล้วก็แวะมาร้านกาแฟของคุณแม่ ปิมนะคะ ร้านนี้ชื่อว่า Hey Coffee เจ้าของร้านอยู่นี่
นี่นี่นี่ชี้ผิด นี่นี่ไม่ใช่นี่ค่ะนู่นค่ะนู่น
วันนี้ ขายแฟรนไชส์ด้วย ไม่ใช่
เป็นชายคนอื่น เราซื้อเป็นชาย
เราซื้อมา โอเคแล้วแต่ว่าอยู่ที่นี่แวะมาอุดหนุนได้นะคะ
มาไหมฮะ อะ ยังดูอยู่ รอเขาสั่งก่อน
ปลาอะไร
เดี๋ยว ชาไทย
ปาง ปลามากระลองรสอะไร เดี๋ยวดูอาจจะเหลือไม่เยอะแล้วลูก ใครเคยเป็นบ้างอ่ะ <laughs> หยอดตู้อันเนี้ย แล้วมันติดนะเธอ ปกติอะมันต้องแบบเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องดันเข้าไปได้ใช่ป่ะ อันนี้มันดันเข้าไปแล้วมันติดน่ะ พยายามจะแงะเปิดนะคะทุกคน จริงๆมันเครื่องมันไม่ได้โกงนะ แต่ว่าเหมือนมันติดน่ะ มันเปิดเข้าไปไม่ได้
เอาวันนี้นะ
เล่นเสร็จแล้วลงมากินข้าวนะคะร้านปิ้งย่างเสร็จแล้วตอนนี้ก็กินเสร็จแล้ว คุณนายเขาอยากจะได้ไอ้หมุนๆนี้นะคะชักกระปองนะคะ ได้ไปแล้วหนึ่งใช่ไหม อีกอันหนึ่งก็คือติดอยู่ใน ตู้นะคะคุณพ่อกำลังแงะอยู่
แต่มันติดอยู่ตรงนี้มันไม่เข้าไปนะคะ
ครับมันไม่ออกใช่ไหมครับ
มันติดอยู่ตรงนี้
ครับ
เลยต้องเลยช่วย
ครับ
บี ศูนย์หนึ่งสี่ไหมคะบีศูนย์หนึ่ง